สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thossaporn's Story Podcast นะครับประจำวันอาทิตย์ที่ 31 ตุลาคมปี 2021 ครับก็สุขสันต์วันฮาโลวีน แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันที่มีการเลือกตั้งนะครับในประเทศญี่ปุ่นด้วยนะครับซึ่งก็น่าจะเป็นวันที่ประชาชนคนญี่ปุ่นออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงของตัวเองนะครับ ก็สำหรับ ช่วงนี้นะครับอย่างเมื่อวานนี้เนี่ยก็มีการหาเสียงมีการอะไรต่างๆนะครับก็น่าจะเป็นวันสุดท้ายซึ่งเป็นวันที่หนุ่ยได้ออกไปข้างนอกพอดีด้วยนะครับก็ได้ไปเห็นบรรยากาศของเรื่องของการหาเสียงของสส ตามเขตพื้นที่ต่างๆนะครับซึ่งแน่นอนว่าเมื่อวานนี้หนุ่ยไปพื้นที่บริเวณอุเอโนะ อากิฮาบาระอะไรโซนนั้นแล้วก็ได้ไปเขตแถวๆโอไอมาจินะครับเราก็จะได้เห็นบรรยากาศต่างๆเหล่านั้นซึ่งหนุ่ยก็ได้เก็บบรรยากาศรู้สึกว่าจะเป็นบริเวณของ อากิฮาบาระนะครับมาฝากเพื่อนๆด้วยนะครับซึ่งคลิปน่าจะลงภายในประมาณช่วงวันอังคารที่จะถึงนี้นะครับก็ฝากทุกคนติดตามรับชมด้วยนะครับแต่ว่าด้วยความที่สถานการณ์โควิด -19 ในปัจจุบันของที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างที่จะลดลงไปมากๆแล้วนะครับก็เลยทำให้ก็คือสถานการณ์มันดูดีคนก็เลยออกไปข้างนอกกันเยอะแบบมากๆเช่นเดียวกันนะครับอย่างเมื่อวานนี้นะครับหนุ่ยก็ไม่ได้คาดฝันอยู่หลายที่เหมือนกันอย่างเช่นอุเอโนะเนี่ย อันที่จริงอ่ะก็เข้าใจได้ว่าเป็นสถานที่ที่มีคนเข้าไปท่องเที่ยวเยอะอยู่แล้วแต่เราก็ไม่ได้คาดคิดถึงเรื่องว่าโอเคโควิด -19 ดีขึ้นแล้วคนจะออกมามากมายขนาดนี้ประกอบกับด้วยว่าอากาศอะไรต่างๆมันก็ค่อนข้างดีด้วยนะครับคนก็เลยออกกันไปก็เลยทำให้ได้เห็นว่าโอเคเวลาเราจะเข้าไปในสถานที่ต่างๆในปัจจุบันตอนนี้อย่างเช่นพิพิธภัณฑ์หรือว่าสวนสัตว์ต่างๆเราก็จะต้องทำการจองในเว็บไซต์ล่วงหน้านะครับถึงแม้ว่าเขาจะมีจุดขายตั๋วแต่ตอนนี้เขาปิดหมดเลยนะครับจุดขายตั๋วต่างๆเหล่านั้นเพื่อที่ว่าจะได้ลดการสัมผัสนะครับแล้วก็สามารถทำการควบคุมปริมาณของคนที่จะเข้ามาเที่ยวรวมถึงการทำ social distancing ต่างๆสามารถทำได้ง่ายกว่านะครับก็ สำหรับใครที่มีแพลนที่อยากจะเข้าไปเที่ยวในบริเวณที่เป็นมิวเซียมหรือว่าเป็น สถานที่ต่างๆที่มันอาจจะเป็นพื้นที่ปิดหรือว่าพื้นที่ที่มีเขตจำกัดนะครับก็ควรที่จะหาข้อมูลในเรื่องของการจองผ่านหน้าเว็บไซต์ไปก่อนล่วงหน้าครับไม่ฉะนั้นอาจจะเป็นแบบหนุ่ยก็ได้นะครับอย่างเช่น พิพิธภัณฑ์ที่หนุ่ยอยากจะเข้าไปนะครับก็คือตัว National Museum of Nature and Science นะครับอะไรประมาณนี้ ซึ่ง เป็น partner กับ Tokyo Tech นะครับ ถ้าหากว่าใครเป็นเด็กไทยเด็ก Tokyo Tech นะไม่จำเป็นต้องเป็นคนไทยก็ได้ เป็น Tokyo Tech เป็นชาติไหนก็ได้ ก็สามารถที่จะเข้าไปในพิพิธภัณฑ์ที่เขาเป็น partner กับ Tokyo Tech ได้ฟรีนะครับ อย่างพิพิธภัณฑ์ที่หนุ่ยอยากจะไปที่อุเอโนะก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็เป็น partner กับ Tokyo Tech นะฮะหนุ่ยก็สอบถามเขาเรียบร้อยแล้วว่าถ้าหากว่าเราอยากจะเข้าไปชมข้างในเนี่ยนะครับ ในฐานะเด็ก Tokyo Tech ก็คือฟรีใช่ไหม เขาก็ตอบมาว่าฟรี แต่ว่าก็จะต้องมีทำการจองมาล่วงหน้าเหมือนกันนะครับ เพื่อที่จะได้แบบได้คิวในการที่จะเข้าไปภายในตัวพิพิธภัณฑ์ได้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับการไปเที่ยวของในสัปดาห์นี้ เพราะฉะนั้นมันก็เลยอาจจะไม่ค่อยมีอะไรมากเท่าไหร่ แต่ว่าในคลิปที่จะได้เห็นในวันอังคารนี้ก็จะเป็นในส่วนของภาพบรรยากาศอะไรพวกนี้สำหรับเรื่องของ การ บรรยากาศในโตเกียวในปัจจุบันนะครับ ในอัปเดตล่าสุดเลยเนี่ยว่าเป็นอย่างไรบ้างครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับ หนุ่ยก็อาจจะเล่าย้อนกลับไปหน่อยนะครับ เพราะว่าอันนี้พอดแคสต์เนาะก็จะต้องอัปเดตถึงแต่ละสัปดาห์ของหนุ่ยด้วยนะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ก็อย่างวันจันทร์วันอังคารอะไรประมาณนี้หนุ่ยก็ยังมีการเรียนอะไรตามปกติมากๆนะครับ พวกภาษาญี่ปุ่นเรียนวิชาที่เป็นเกี่ยวกับ development course เกี่ยวกับเรื่อง career ด้านการทำงานอะไรต่างๆนะครับ ก็ยังคงเรียนอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ได้มีโอกาสนะครับในการที่จะฟังนะครับในวิชา career development เนี่ยก็ได้ฟังอาจารย์นะครับจาก โรมาเนียคนหนึ่งแล้วก็อาจารย์ที่ประเทศบรูไนดารุสลามอีกคนหนึ่งนะครับที่เขาอาจจะมีเส้นทางชีวิตในการที่จะไปใช้ชีวิตในแต่ละประเทศได้ใช้ชีวิตในวงการสายทางด้านวิชาการนะครับซึ่งก็เป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับถ้าหากว่าใครอยากจะไปในสายทางด้าน ถ้าจะต้องจบปริญญาเอกแล้วจะไปทำงานสายใดๆก็ตามนะครับก็แนะนำให้ลงคอร์สเรียนพวกนี้ซึ่งปกติเขาก็มีบังคับอยู่แล้วแต่ว่าเขาบังคับเก็บหน่วยกิตแต่ว่าก็อาจจะเลือกลงวิชาที่น่าจะมีความน่าสนใจเรื่องของการพัฒนาทางด้านวิชาชีพจริงๆซึ่งมันจะทำให้เราได้เห็นหลากหลายมุมมองนะครับไม่ว่าจะเป็นมุมมองของการทำงานทางด้านสายวิชาการหรือว่าการทำงานมุมมองทางด้านภาคอุตสาหกรรมอะไรเงี้ยแล้วก็ได้ฟังประสบการณ์อะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจดีนะครับ โอเคนอกจากเรื่องของการเรียนอะไรต่างๆแล้วเนี่ยก็จะมีในเรื่องของการไป conference ครับของหน่วยซึ่ง conference นี้จัดที่เม็กซิโกนะครับ conference นี้จัดที่เม็กซิโกก็ซึ่งก็ทำให้ time zone ของเราเนี่ยต่างกันประมาณ14ชั่วโมงครับอย่างของเขาตอนเช้าของที่หน่วยที่ญี่ปุ่นก็คือตอนกลางคืนแล้ว ดังนั้นหน่วยก็ต้อง save พลังไว้ในการที่จะเข้าไปร่วมงานวิชาการตอนกลางคืนของเราใช่ไหมครับก็ปกติแล้วเวลาไปทำงานเนี่ยอาจารย์บอกว่าให้เข้าไปแล้วก็ พยายามทำงานในที่ตรงนั้นนะให้ได้สักประมาณ 6 ชั่วโมงอะไรอย่างงี้ แต่ว่าโอเคหนุ่ยก็พักผ่อนตอนกลางวัน แล้วก็สุดท้ายแล้วตอนที่หนุ่ยเข้าไปร่วมงานประชุมวิชาการ มันก็ประมาณ 6 ชั่วโมงเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งหนุ่ยก็ได้เข้าไปดูข้อมูลความรู้อะไรต่างๆ แล้วก็พบว่าถึงแม้จะเป็นงาน International Conference แบบนี้นะครับ จัดที่เม็กซิโก เม็กซิโกเป็นเจ้าภาพอะไรเงี้ย ก็ยังมีอาจารย์หลายท่านหรือว่าผู้ร่วม Conference หลายท่านที่เป็นคนญี่ปุ่นนะครับ เข้าไปจำนวนมากเลยทีเดียว นี่ก็ให้เห็นว่าญี่ปุ่นก็มีความสำคัญกับวงการนี้นะครับ คือมันอาจจะไม่ใช่ทุกวงการก็ได้นะ บางวงการอาจจะมีคนทางออสเตรเลียเยอะเป็นพิเศษ บางวงการอาจจะมีคนทางอังกฤษยุโรปอะไรเยอะเยอะเป็นพิเศษนะครับ แต่ว่า ไอ้ที่หนุ่ยไปร่วมเนี่ยมันก็จะเป็นเกี่ยวกับด้าน อะไรนะ Solvothermal หรือว่า Hypothermal ถ้าพูดไม่ผิดตอนนี้ทำไมลืมเฉยเลยนะครับ อันที่จริงก็จะเป็นงานที่หนุ่ยทำนี่แหละนะครับ อะไรพวกเนี้ยซึ่งมีคนญี่ปุ่นเข้าไปอยู่เยอะมากเหมือนกันนะครับ แล้วก็ แต่ว่าก็ไม่ได้มีแต่ไม่ได้หมายความว่ามีแต่คนญี่ปุ่นนะ แต่ว่าหมายความว่าสัดส่วนของความเป็นคนที่จากประเทศญี่ปุ่นน่ะค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ นอกนั้นก็จะมีนี่แหละคนโซนอังกฤษนะครับ จากมหาวิทยาลัยที่หนุ่ยก็รู้จักชื่ออยู่หลายที่ Warwick Southampton Nottingham อะไรพวกนี้นะครับ ก็มีที่เกี่ยวกับHypothermal Synthesis เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ได้รู้เกี่ยวกับ Supercritical Fluid ต่างๆ ก็ค่อนข้างที่จะเยอะมากสำหรับในงานนี้ ก็เป็นงานที่หนุ่ยได้ inspiration อะไรหลายๆอย่างนะครับ ก็คุ้มค่ากับการที่นอนดึกๆตอนนั้นนะครับ ก็เริ่มงานก็ประมาณ 3 ทุ่มของที่ญี่ปุ่น จนไปถึงประมาณสักตี 2ของแต่ละวันอะไรเงี้ยครับ แล้วก็หนุ่ยก็ได้ present นะครับ ในวันที่ 28 นะครับ ของทั้งเม็กซิโกของทั้งญี่ปุ่นนี่แหละ แต่ว่าของที่ญี่ปุ่นเนี่ยเวลาประมาณ 5 ทุ่มครึ่งนะครับ ตอนนั้นก็มีอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ แล้วก็มีรุ่นน้องคนญี่ปุ่นที่สมัครเข้ามาในงานนี้ด้วยกันเนี่ยก็เข้ามาฟังนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นที่น่าประทับใจอยู่เหมือนกันนะครับ ตอนแรกหนุ่ยก็แอบกังวลนะว่า เพราะว่าเราเป็นการ present งานตัวนี้เป็นครั้งแรกใน International Conference ของหนุ่ยนะครับ ก่อนหน้านี้หนุ่ย present เรื่องงานที่ตัวเองทำตอนป.โทมาโดยตลอด แต่ว่างานนี้เนี่ยก็คือทำตอนป.เอก แล้วก็เพิ่งเอาแบบว่าก็แน่นอนว่าเหมือนเป็นการพูดต่อสาธารณชนเป็นครั้งแรกจริงๆครับ ก็ลุ้นว่าคำถามหรือว่าคอมเมนต์ที่ตัวเองจะเจอเนี่ยเจอเรื่องอะไร แต่โชคดีนะครับ ก็เราก็ได้เจอกับ อาจารย์ที่แก ให้เลคเชอร์นะครับไอ้วันก่อนที่หนุ่ยจะ present เนี่ยหนุ่ยได้เข้าไปฟังเลคเชอร์ของอาจารย์ท่านนี้นะครับ แล้วก็ท่านก็มีแนวหรือมุมมองงานเนี่ย scope งานก็ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับสิ่งที่หนุ่ยทำอยู่ แล้วก็ ตอนที่หนุ่ยฟังเลคเชอร์ท่านก็รู้สึกว่ามีแรงบันดาลใจมากๆนะครับ แกก็ค่อนข้างที่จะอธิบายอะไรได้ต่างๆ แบบเห็นภาพมาก แล้วก็ มันทำให้เรารู้แนวทางแบบชัดมากขึ้น ปกติเราก็ค่อนข้างที่จะคิดว่าเราก็ชัดอยู่พอสมควรแล้ว แต่ว่าพออาจารย์พูดแบบมันเหมือนยิ่งเคลียร์ประเด็นหลายอย่างที่ เรารู้สึกว่าเหมือนเรารู้ประมาณหนึ่งแต่ว่าแบบเหมือนอาจารย์ทำให้มันเคลียร์ลึกเข้าไปอีกอะไรเงี้ยครับ อันนี้ก็เป็นประโยชน์อย่างหนึ่งนะสำหรับหน่วยในการที่เราแบบได้ออกมา International Conference ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้แบบเราไปไม่ได้ไปเห็น เจอตัวจริงหรือว่าแบบได้ไปคุยตัวเป็นๆเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าการออนไลน์แบบนี้มันก็ทำให้ มันก็ยังดีนะครับ มันยังดีที่ทำให้มันสามารถจัดขึ้นได้ แล้วก็ เราก็สามารถที่จะพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้อยู่นะครับ อย่างงานเนี้ยหนุ่ยก็ได้แลกเปลี่ยนกับอาจารย์ที่มาจากทางเนี่ยแหละญี่ปุ่นนะครับ อาจารย์ที่หนุ่ยรู้สึกว่าชอบ มีแรงบันดาลใจมาจากแกมากๆ ก็คืออาจารย์จากที่ Tohoku University แล้วก็อาจารย์อีกท่านหนึ่งมาจากที่อินเดียนะครับ เป็นศาสตราจารย์ที่อินเดีย ก็อาจารย์ท่านนั้นก็ให้คอมเมนต์ที่ดีเหมือนกันนะครับ ในหลาย ๆ เรื่อง ครับ ก็ รู้สึกดีมาก ๆ นะครับ แต่นอกจากนี้เนี่ยอันนี้ก็คือเป็นอาจารย์ท่านหลัก ๆ นะที่เขามาคอมเมนต์หรือว่าสอบถามหนุ่ยในเรื่องของงานที่เรา present ออกไปนะครับ แต่ก็จะมีงานอื่น ๆ นะมีเขาเรียกว่างานของคนอื่นที่เราก็เข้าไปฟังเหมือนกัน แล้วเราก็ได้สอบถามนะครับ ได้มีโอกาสได้สอบถามหรือว่าพูดคุยนะครับ ก็จะมีอาจารย์จากแคนาดา อาจารย์จากเกาหลีนะครับ เกาหลีใต้เนี่ย ก็เป็นงานที่มีความน่าสนใจ อาจจะไม่ได้เป็นแนวทางที่ งานที่หนุ่ยทำอยู่ตอนนี้ แต่ว่ามันก็เป็นงานที่เชื่อมโยงกับสิ่งที่เราเคยทำมา อย่างเช่น คนหนึ่งที่ใช้ด้าน Supercritical Fluid ในวงการอุตสาหกรรมไปแล้วอะไรเงี้ย ก็น่าสนใจ แล้วก็ อีกคนหนึ่งก็ทำเกี่ยวกับการใช้ Supercritical Fluid กับ ในวงการของ Biodiesel นะครับ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่หนุ่ยเคยทำ แล้วก็เราก็เคยสนใจในเรื่องของ Supercritical State Fluid ตัวนี้มาก่อนนะครับ ในการที่จะเอาไปร่วมกับ Biodiesel มันก็เปิดโลก เปิดหูเปิดตา แล้วก็ได้พูดคุยรู้สึกว่าดีมากๆ โดยรวมแล้วทั้งหมดทั้งมวลหนุ่ย happy มากกับงาน conference ครั้งนี้ ซึ่งงาน conference ครั้งนี้ก็เป็นงานสุดท้ายของหนุ่ยสำหรับในปีนี้นะครับ แล้วก็ค่อยไปเริ่มกันใหม่ปีหน้า ซึ่งคิดว่าเริ่มเร็วที่สุดเนี่ย น่าจะเป็นช่วง เดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับ เดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปก็จะเริ่มมีงาน conference ที่หนุ่ยจะเริ่มไปจอยนะครับ ทั้งหมดจะเป็น International Conference นะก็อาจจะมีที่ไม่ใช่อยู่บ้าง น่าจะเป็นงานที่ไม่ใช่ International Conference แต่ว่าจะเป็น International Symposium อยู่นะฮะก็จะเป็นงานของที่สมาคมวิศวกรรมเคมีแห่งประเทศญี่ปุ่นเป็นคนจัด อันนั้นก็ยังจะเข้าไปร่วมอยู่นะครับ เพราะว่าเหมือนเป็นไฟต์บังคับอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นตัวของ จูกังฮับเปียว จูกังฮับเปียวก็หมายความว่าเป็นการ middle term presentation นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นในระดับของปริญญาเอกแหละ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็อาจจะต้องเตรียมความพร้อมสักนิดหนึ่งแต่ว่าหนุ่ยคิดว่าหนุ่ยน่าจะเตรียมได้สบายขึ้นแหละ เพราะว่างานนี้เนี่ยเราเหมือนผ่านสนาม International Conference มาอยู่เยอะพอสมควร แล้วก็งานนี้งานที่ทำตอนป.เอกก็เคยทำในส่วนของ International Conference ของเม็กซิโกมาแล้วนะครับ ซึ่งเคยซ้อมกับอาจารย์ เคยได้รับ feedback เคยได้รู้นู่นรู้นี่มาบ้างแล้วนะครับ ก็เลยทำให้เรามี story แหละ มันไม่เหมือนกับตอนปริญญาโทที่แอบจะเคว้งคว้างนิดนึงตรงที่ว่าเราก็เริ่มใหม่ เราก็เพิ่งมาใหม่แบบใหม่มากๆจริงๆ แล้วแบบยังไม่เคยมีประสบการณ์ในการที่จะทำตรงนี้มากนัก มันก็เลยทำให้ไอ้ตอนนั้นน่ะแก้กับอาจารย์อยู่หลายรอบมากกว่าจะได้ แต่หนูคิดว่ารอบเนี้ยน่าจะไม่ถึงกับยากมากนะครับ เป็นการเสนอเป็น proposal เข้าไปก็คิดว่าน่าจะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โดยรวมทุกคน happy หนุ่ย happy คุยกับอาจารย์ผู้ช่วยแล้วก็ happy ดีนะครับสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับ สัปดาห์ข้างหน้านะครับ ก็จะเป็นสัปดาห์ที่ เหมือนหนุ่ยจะว่าง เหมือนหนุ่ยจะว่างว่างแต่ว่าไม่ได้ว่างแบบว่าไม่ต้องทำอะไรเลย คือยังต้องทำการทดลองแต่ว่าไม่ได้มีการ present อัปเดตอะไรกับอาจารย์นะครับ ก็จะไปอัปเดตในปลายสัปดาห์ถัดไปนู่นเลยนะครับ ซึ่ง สัปดาห์หน้าเนี่ย ก็จะเป็นสัปดาห์อันดีที่หนุ่ยจะได้เขียน paper นะครับหนุ่ยจะเร่งเขียน paper ในการตีพิมพ์งานที่หนุ่ยทำตอนป.โทนะครับ เบื้องต้นตอนนี้จะเขียนให้จบ 1 งานใหญ่นี้ก่อน แล้วก็อาจจะมีเขียนงานย่อยของงานตอนป.โทให้ได้อีกสัก 1 งานเพื่อไปตีพิมพ์ใน journal อื่นๆอีกอะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่าเราก็คิดว่างานของเราเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ สร้าง องค์ความรู้บางอย่างที่แปลกใหม่ขึ้นมาอยู่เหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวอันนี้จะมาอัปเดตให้กับทุกคนฟังเรื่อยๆ ในส่วนของการทำ YouTube ของหนุ่ยช่วงนี้หนุ่ยคิดว่าหนุ่ยจะทำ Nui san in Tokyo ค่อนข้างที่จะเยอะขึ้นนะครับ เพราะว่าก็แต่ละสัปดาห์ก็จะได้ออกไปข้างนอกมากขึ้นใช่ไหมครับ ก็จะเป็นโอกาสอันดีที่หนุ่ยจะได้มาทำ Nui san in Tokyo มากขึ้น รวมถึงกับ การทำในเรื่องของ Morning Share นะครับ Morning Share เนี่ยก็จะกลับมาทำแล้วนะครับ หลังจากที่ลาพักร้อนไปช่วงระยะเวลาหนึ่ง Morning Share เนี่ยหนุ่ยก็จะกลับมาทำเนี่ยตั้งแต่พฤศจิกายน แต่ว่าอาจจะไม่ได้ถี่แบบทุกวันแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้หนุ่ยจะทำทุกวัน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 ติดต่อกันมากๆใช่ไหมครับ แต่ว่าอันนี้ก็อาจจะเป็นรูปแบบของวันเว้นวันอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวอาจจะต้องรอติดตามตอนต่อไปนะครับ อาจจะติดตามพรุ่งนี้ว่าจะ finalize ออกมาแบบไหนนะครับว่า วันจันทร์วันพุธวันศุกร์อะไรประมาณนี้นะครับ เพื่อที่จะให้หนุ่ยอาจจะต้องไปย่อยข้อมูลหรือว่าอาจจะไปหยิบยกเรื่องราวที่น่าสนใจ เพราะว่าบางทีแบบถ้ามันติดต่อกันทุกวันเราก็แอบจะรู้สึกว่าเฮ้ยบางทีเราพูดเรื่องทุนรัฐบาลญี่ปุ่นเยอะๆแล้วมันก็เริ่มตันแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเหมือนเราพูดมาจนเหมือนมันเริ่มเอียนกับตัวหนุ่ยเองอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าคนฟังเขาฟังไปถึงไหนอะไรยังไงแล้วเนี่ยครับก็แต่ว่าท่านใดที่มีข้อสงสัยอะไรก็ยังถามมาได้ตลอดนะครับการสอบถามหนุ่ยเนี่ยมันก็ช่วยหนุ่ยได้อย่างหนึ่งเหมือนกันว่าโอเคเราก็ จะได้รู้ว่ามีท่านไหนที่โอเคยังไม่รู้เรื่องไหนอะไรเงี้ยเราสามารถที่จะหยิบยกเรื่องนั้นน่ะที่คิดว่าน่าจะน่าสนใจเอามาพูดคุยนะครับเป็นแต่ละช่วงนะครับบางทีมันอาจจะแบบ Morning Share ก็ต้องยอมรับว่าบางทีมันอาจจะมีซ้ำบ้างอะไรบ้างเพราะหนุ่ยก็จำไม่ได้จริงๆนะว่าแบบตัวเองเคยพูดเรื่องนี้ไปหรือยังแต่ว่าการได้เอามาพูดซ้ำอีกรอบหนึ่งมันก็อาจจะเป็นข้อมูลที่มีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมขึ้นไปในแต่ละช่วงเวลานั้นๆด้วยหนุ่ยก็พยายามที่จะติดตามเหมือนกันนะหนุ่ยพยายามที่จะติดตามเรื่องราวข่าวใหม่ๆหรือว่า อัปเดตว่าเขาอาจจะมีคุณสมบัติหรือว่าอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปตามช่วงเวลาหรือว่าตามสถานการณ์ของแต่ละช่วงด้วยนะครับอันนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่ยด้วยแล้วกันนะครับแต่ว่าหนุ่ยก็จะพยายามทำเต็มที่ที่สุดเลยนะแล้วก็ ถ้าหากว่า เพื่อนๆคิดว่ามีความเห็นหรือว่าอะไรยังไงอยากจะให้หนุ่ยทำคอนเทนต์แบบไหนเพิ่มเติมในช่องของหนุ่ยเนี่ยก็สามารถบอกมาได้นะครับหนุ่ยก็พยายามจะปรับ balance ให้มันเข้ากับไลฟ์สไตล์ที่หนุ่ยเป็นอยู่ด้วยในการใช้ชีวิตในการทำงานวิจัยปริญญาเอกหรือว่าการทำอย่างอื่นคืออันเนี้ยมัน ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องที่แบบว่าหนักมากสำหรับหนุ่ยเพราะว่าหนุ่ยยังสามารถที่จะยืดหยุ่นมันได้อยู่ใช่ไหมครับแต่ว่าก็โอเคเราก็อยากจะหาเวลาที่ลงตัวที่เราสามารถทำทุกอย่างได้เพื่อที่จะให้มันชีวิตของการใช้ชีวิตเด็กป.เอกของหนุ่ยมันไม่ได้ไปลงเครียดกับงานวิจัยอย่างเดียวจนมากเกินไปเพราะในเมื่อเราได้มาใช้ชีวิตอยู่ในที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วเราก็อยากจะเต็มที่กับทุกๆเรื่องกับการเข้าไป explore สิ่งใหม่ๆการไปสำรวจสิ่งใหม่ๆมันก็ยังเป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันที่หนุ่ยคิดว่าการที่เรามาอยู่เป็นเด็กนักเรียนในต่างประเทศอย่างเงี้ยก็ควรที่จะทำอะไรประมาณนี้ครับก็ฝากเพื่อนๆไว้นะครับโอเคสำหรับ episode นี้อาจจะยาวนิดหนึ่งแต่ว่าก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย